กี่อาทิตย์แล้วคะ
อืมน่าจะหลาย
อักเสบ อักเสบหลายอาทิตย์แล้วเหรอ
ตอนแรกมันก็ไม่เป็นขนาดเนี้ยค่ะ
เวลาแผลหายหนูแช่น้ำบ้างนะคะ เวลาครบ1อาทิตย์แผลหายอย่างเงี้ย หนังพวกนี้เกิดจากการร่องรอยอักเสบนะ อักเสบแบบนี้สีผิวว่าหนูใช้เวลาดูแล เป็นเดือนนะ
อืม
ที่สีผิวมันจะหายช้ำ แต่แผลไม่ถึงอาทิตย์เดียวหนูก็หาย อันนี้เกิดจากร่องรอยหนูตัดหรือว่าหนูไปเตะ
น่าจะหนูตัดค่ะหนูตัดเล็บแล้วมันก็ เป็นหนักกว่าเดิม
เป็นเล็บเวลาตัดไม่ค่อยเจ็บ โอ้ยปูเอ๋ย ต้นโทรมาอีกละ ปูเอาในเฟซโทรไปหาต้นไหม การเป็นหนองถ้าเป็นตรงนี้ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดหนูปล่อยให้เป็นหนองถึงตรงนี้ เล็บหนูจะหลุด
อืม
เนาะ นิดนึงนะคะ เจ็บหนูบอกนะ ไหวไหม
ลึกใช่ไหมคะ
มาก เจ็บไหม
เจ็บมาก
เดี๋ยวทนได้ อันนี้นะคะเวลาหนูอาบน้ำหนูต้องเอาสำลีซับเข้าไปในซอก หลังจากที่แผลหายแล้วซับกด กดแล้วก็ดึง ทิ้งทำอย่างนี้ประมาณ2ชิ้น มันจะทำให้น้ำไม่เข้าไปขังในซอกนิ้ว เพราะว่าร่องลึก ถ้าร่องลึกอะค่ะ มันจะทำให้หนูอะอักเสบกลับมาอักเสบได้ แล้วก็หนังพวกนี้ หนูต้องลอกออก แผลหายแช่น้ำ นะคะ แล้วก็ลอกออก ลอกได้แค่ไหนเอาแค่นั้น หนูรู้สึกโล่งไหม
โล่งเลยค่ะแบบโล่ง
เนาะ
อีกฝั่งนั้นไม่มีใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่จะคุยถึงเรื่องฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ได้เป็นเล็บขบ การตัดเล็บเราไม่จำเป็นว่าจะต้องตัด ด้านข้างเนาะ คนที่เป็นเล็บขบเกิดจากการ คิดว่าตัดข้างเล็บก่อน เดี๋ยวมันจะเป็นเล็บขบ อันนั้นก็คือผิด ถ้าเล็บแบบนี้หนูตัดเฉพาะด้านหน้า
ตัดตรงไปเลยใช่ไหม
ตัดตรงเท่านั้น บางคนชอบตัดตีโค้ง พอเราตีโค้งเข้าไปเนื้อข้างๆมันเยอะแต่ถ้าเราจะแก้เราต้องตัดหนังออก
อืม
แต่หนูตรงนี้หนูไม่มี หนูห้ามตัด ไม่เป็นห้ามตัด
ค่ะ
ตัดได้แค่หนังอย่างนี้ กรณีมีขี้เล็บอยู่ในซอก หาเหล็กเขี่ย งัดขี้เล็บขึ้น อย่างนี้ เสร็จ